วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดมาเชเต้ US clyde นะครับผมนะฮะเป็นมีดเดินป่ารุ่นเก๋ากึกเลยนะครับผมมาลับคมกับเรา ก็สภาพภายนอกดูด้วยตาเนื้อก็สนิมมาเต็มครับผมนะฮะสีแดงนี่คือแดงจากธรรมชาติสนิมสนิมมาเต็มร้อยครับผม มันก็จะอยู่ในปอดช่างนี่แหละครับชื่นใจนะครับผมนี่ฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมใบมีดพยายามจะขัดขาวออกมานะครับผมแต่ผิวเดิมมันเป็นสีดำเทาๆหม่นๆนะครับผมความคมนะก็ผ่านการลับคมมาระดับหนึ่งครับผมแต่มันยังไม่สุดนะครับผมเนี่ยยังเหมือนฟันเลื่อยนะมันยังฉีกกระดากไม่เป็นแนวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะครับผมก็เนี่ยฮะขัดเงาซาตินให้นะครับผมเนี่ยฮะเพื่อลบรอยสนิมนะฮะแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะฮะโอ้โหงมเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผมแนวคมก็ขาวนะเนี่ยฮะแนวคมใสสวยนะเนี่ยใบก็ซาตินสวยงามครับผมสะท้อนแสงแฟลชเลยนะครับผมนี่ฮะทำมุมส่วนปลายให้แหลมนะครับผมเนี่ยฮะโอ้สวยงามเลยนะครับแวววาวดุจดังกระจกนะครับผมความคมนะความคมนะหามุมนะผมตอนนี้ข้อมือเจ็บนะลับคมดาบติดกันหลายเล่มเจ็บข้อมือครับผมเลยทำมุมไม่สวยนะแต่ก็ถือว่าความคมสอบผ่านครับนี่ฮะเยี่ยมเลยนะครับผม อดีตมีคุณค่าเสมอไม่ว่าจะดีจะร้ายจำไว้ใช้ไม่ใช่จำไว้เจ็บ